คุณครูคะวินขอถาม
ครับครับ
น้องวินขอถามอ่ะถาม
ก็
มาปลูกต้นไม้เลยที่บ้านบางนา
อ๋อรู้สึกมีคำถามยกมือลูก
ถามว่า
อ่า
ไม่
เขาจะมีหม้อเป็น สิบหม้อ
อ๋อแค่นั้น
แล้วขึ้นมาให้ผึ่งอากาศอีกสามนาทีแล้วก็จุ่มรอบที่สองเราจะต้องคลี่หน่อยเพื่อให้สีมันเข้าไปข้างใน
อันนี้ไม่ต้อง
อันนี้ไม่ต้อง
ให้เลยถุงมือนะเดี๋ยว
โทษนะครับเดี๋ยวให้
ฝากจากเพื่อนทุกปีกิมนางคะวันนี้อาโกได้มาเยี่ยมสวน
จำได้ไหมแม่น้องแมน
กาแฟ
นางเป็นเจ้าภาพ
นะจำไว้เอาไปโชว์ป้าป้านั่น
ได้ไหม
ช่วยจำหน่อยนะครับของน้องวินนะ
จำไว้นะ
อ่า อันนี้ของของ
ของน้อง
วางไว้ข้างแทน
ให้อากงถ่ายให้นี่ดอกฝ้าย
เดี๋ยวไป
คุ้นคนคุ้นคนมาก
ปลามัสลีหันหน้ามา
แล้วเรา
เย้
สีออกมาในลองบี้ได้นะครับปลอดภัยอันนี้เราแต่งสี
ดอกกันนิกาหอมอยู่บ่แล้ว
ก็กินมา
วัสดุ โอ้ทำเป็นห้อง
กับสีย้อมธรรมชาติฮะ อันนี้อย่างอย่างครามที่เราอยากทอผ้าที่เรากำลังทำตรงนู่นนะฮะ
อืม
เดี๋ยวเดือน
ผมที่ชอบหมุน
น่ารักเลย เวลาไปสอนหรือว่าไปจัดนิทรรศการสำลีจาก cotton จากฝ้าย แล้วก็ อันนี้เราเรียกว่า drop spindle เป็นประวัติศาสตร์เราเรียกว่าแวร์ดินเผาเหมือนที่บ้านเชียงที่อุดรก็จริงๆมีอยู่ทั่วทั่วโลกในพื้นที่ที่มันเป็นดึงออกมาเป็นเส้น
เออ
ยืดลงยืดลงอย่างนี้
โอ้
แล้วก็ใช้มือยุควิธีการปั่นแบบหลายพันปีที่แล้วที่มีความมีวิธีการเดียวกัน ที่เปรูที่
ทำให้บางลงได้แล้ว
บางบางได้ได้ครับความเล็กๆ
เนาะบางทีก็
มันมี texture
เล็กๆใหญ่ๆ
ของผ้าขึ้นมา
อืม
วิธีการหมุนเราเราเราใช้มือมือขวานะฮะ
ทำดูลูก
เราเราเราหมุนไปตามเข็มนาฬิกา
เออก็แปลกเนาะก็ต่อได้นะ
ตามเข็มไปเลยนะฮะ อ่า
ไปได้เรื่อย
ตามเข็มอ่า
วินหมุนเออแค่เดี๋ยวทำดู
หมุนเลย
อ๋ออ๋อน้องวินหมุนใช่ไหม
เดี๋ยวก็จะทำข่าว
โอ้
ปล่อยเลย
คุณแม่บอกว่าอยากได้สักสิบเอ็ดคนพอ
ๆก็ไม่ได้
หนึ่งสองสามน้ำเย็นเร็ว
ตัวเองเลยครับวิดีโอนะครับ
หนึ่ง
อ่าพูด
ครับเซ็นเตอร์จังหวัดสกลนครนะครับก็พาอุดรแล้วก็จากอุบลนะฮะ
อุบล
เจ็ดถึงสิบธันวาคม เพื่อส่งให้กับเพื่อนๆมีพี่นินน้ำแล้วก็ตะแบกที่มันก็จะมีผีเสื้อยิ่งผีเสื้อเยอะยิ่งมีหนอนเยอะฮะ
อ๋อตัว
พึ่งนะฮะ เขาเป็น นักเขียน
ไปอิตาลี
โอ้ดีจังเลยดีจังเลย ชอบ
เป็นเรื่องอิตาลี
ไปอิตาลีเหรอ
อิตาลีนี้ยังไม่รู้เมืองใช่ไหมลูกเมื่อกี้พี่เขาดูพอดีมีของผมอาจจะใช้
แห้งแป๊บเดียวก็แห้ง
คุณป้าทำไหมทำสัญลักษณ์
สวัสดีคุณยายคุณลุง
โอ้ใส่แว่นตากันแดดเลยสวัสดีครับ
เออ ครับ
น่ารัก
ได้ได้ดีใจมา
อีกรูปหนึ่งแม่อ่า
เอออ่ะ
เจ๊ ดวิดมาสู่เอา
สื่อมาเนาะมีมีกว่าไปแต่กันหนึ่งกับ